สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้วันศุกร์นะครับนะต้องบอกว่าแหมจริงๆในใจนี่หวังว่าจะปิดบวก 5 วันนะครับ แต่เช้าวันนี้เองก็ออกอาการสะดุดนิดนึงนะครับนะ อันนี้ก็ไม่ได้เหนือคาดหมายอะไรนะครับ เพราะว่าภาพตลาดเองวันนี้เองเนื่องจากว่ามันมีอะไรนะ มี long weekend นะครับนะวันจันทร์อังคารนี้ 2 วันนะครับนะแล้วก็ด้วยปกติที่เป็น long weekend ยาวๆเนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะเริ่มชะลอลงทุนไปเที่ยวแล้วก็ว่าไปนะครับนะแต่เพิ่มว่าใน long weekend นี้มันมีไฮไลท์อยู่นะครับวันพุธนี่คือเรื่องของกนง.นะเปิดมาก็มีการประชุมกนง.บ้านเรา ซึ่งจริงๆกระแสเขาคาดว่าไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับนะแต่เขาก็อยากจะดูว่าจะมีมุมมองยังไง แล้วก็เสียงที่ออกมาเนี่ยเสียงคนโหวตเนี่ยนะครับนะจะมีกี่ท่านที่ออกมาฟังเห็นลดดอกเบี้ยกับไม่ลดดอกเบี้ยอะไรยังไงนั่นคือสิ่งที่ตลาดกำลังรอดูอยู่นะครับนะแล้วก็ไฮไลท์คือวันช่วงวันอังคารนะฮะ12นะครับ deadline ของอเมริกากับจีนนะที่เขาขยายเวลาเรื่องของการเจรจาภาษีมานะครับมันจะสิ้นสุดวันที่ 12เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะมีการตกลงอะไรกันยังไงนะครับจะขยายเวลาต่อไปอีกไหมหรือว่าจะมีการประกาศมาตรการตอบโต้เกี่ยวกับภาษีอะไรกันก็ว่าไปนะครับนะก็มารอดูกันนะนี่คือทำให้ตลาดหุ้นมันมีไฮไลท์มันอยู่นะครับนะงั้นในการที่จะเทรดแล้วก็ถือแล้วก็โฮข้ามไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเพราะว่าวันนั้นก็เทรดกันอยู่แล้วแต่หุ้นอื่นก็เปิดนะแต่เราไม่เปิดนะครับนะมันก็จะมีภาพกังวลใจว่าเอ๊ะเผื่อมีความเสี่ยงเงี้ยเพราะฉะนั้นคนก็เลยช่วงนี้เองเห็นว่าวันนี้เองภาพที่ออกมาก็เลยเป็นสถานการณ์ขายเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับนะวันนี้บ้านเราก็คือขายเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับนะในขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียบ้านเราข้างบ้านเราเองสุดถ้าไม่พูดถึงญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลงนะครับส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลงนะครับนะเขาก็รอดูสถานการณ์จีนกับอเมริกาอยู่นี่แหละนะครับเรื่องของการค้าว่าจะถูกแล้วจะออกมาเป็นรูปแบบใด แล้วก็จะมีการมาเก็บภาษีหรือไม่อันเนี้ยอัตราเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนะหรือว่าจะขายตัวหรือว่าจะเลื่อนออกไปต่อเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการคาดว่าอาจจะเลื่อนไปอีก 90 วันนะครับนะอันนี้เราคงต้องติดตามดูกันไปส่วนนี้นะครับนะงั้นภาคเช้านี้ก็เลยมีออกมาเป็นลักษณะเรียกว่าสะดุดตัวนิดนึงนะครับเพราะจริง SET เองก็พยายามจะบวกอยู่เหมือนกันนะแต่บวกนิดเดียวนะครับนะเพราะว่าได้เอาหุ้นกลุ่มธนาคารกับกลุ่มตัวของการบินไทยนะครับนะซึ่งช่วงหลังบอกการบินไทยก็ตัวใหญ่นะเอาเข้ามาช่วยค้ำช่วยดันตลาด sentiment ตลาดมันก็เลยยังดูเป็นเชิงบวกนะแต่สุดท้ายก็ไม่ไปเพราะว่า หุ้นตัวใหญ่ตัวอื่นมันไม่มานะครับนะวันนี้ไปดูได้ส่วนใหญ่ถ้าไม่พูดถึงกลุ่มแบงก์กับตัวของการบินไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะย่อตัวลงมีกลุ่มที่มาสอดแทรกมาคือกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับตรงนั้นไม่มานะจะดูเงียบๆกันหมดนะครับแต่ดีตรงที่ว่าบ้านเราพอมีการ take ตัวปุ๊บเนี่ย มันไม่มีภาพของการทิ้งนำลงมานะครับนะมันมีแค่ ย่อตัวลงระดับหนึ่งนะแค่คำพูดนี้นะครับนะเพราะว่าไม่มีหุ้นที่เป็นแม่เหล็กของการขายนะครับนะคือว่าคือขายแล้วทำให้ตลาดหุ้นมันเอียงหรือว่า sentiment มันดูเป็นลบอะไรเงี้ยไม่มีนะครับนะและที่มันคือยังเห็นเลยว่าแรงขายมันก็ค่อนข้างกระจายตัวนะครับนะเราก็เลยมองว่าบ่ายนี้ช่วงเช้านี้ก็เลย น่าจะเป็นการเหมือนกับเป็นการล็อกกำไรเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรซีเรียสนะครับนะเพราะว่ามันมีผลกระทบอะไรกับตัวของแนวโน้มของดัชนีนะครับนะเช้านี้ปิดกันที่ 1259.40 ครับลบไป 5.75 ครับนะ volume ก็อยู่ที่ 30,219 ล้านบาท volume เริ่มชะลอลงนะครับนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้นะครับนะแล้วก็ผมพุ่งต่อไปเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันในส่วนของตัวของ Tfex นะครับนะแล้วก็ในแนวภาคบ่ายนะครับถ้ามองอย่างนี้ก็ผมก็เลยดูแนวโน้มภาคบ่ายเนี่ยน่าจะมีนัยยะของการเรียกว่าดูซึมๆนะครับนะเพราะว่าเช้าทรงนี้บ่ายผมว่าน่าจะเป็นทรงเดิมนะครับนะคิดว่านักลงทุนอาจจะไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเพราะเช้านี้ดูจากภาพตลาดเนี่ยมันเป็นภาพของโซนของการขายมากกว่านะครับนะและนี่อย่างที่บอกคือมันมีปัจจัยที่มันรออยู่เนี่ยนะครับนะนั้นนักลงทุนที่ขายไปแล้วเนี่ยเขาคงไม่เข้าหรือว่าคนที่คิดจะเข้าเนี่ยก็อาจจะรอดูก่อนก็ได้นะครับนะเพราะคุณเข้าแล้วคุณต้องไปแบกแล้วไปดูวันจันทร์อังคารซึ่งเราไม่รู้คำตอบนะครับนะงั้นบ่ายนี้คนอาจจะไม่เข้าแล้วทำให้บ่ายนี้คนที่ไปเที่ยวแล้วก็คงไปเลยหรือคนที่อยากจะไปเที่ยวอยู่เขาอาจจะไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับนะงั้นบ่ายก็เลยแนวโน้มเชื่อได้จะเป็นเงียบๆไปนะครับคือส่งแค่ประคองตัวแล้วก็อยู่ในกรอบแคบๆไปมองแค่นั้นนะครับไม่ได้มองเชิงลบนะเพราะว่าภาพเช้าที่บอกก็คือขายมาเนี่ยเรามองเป็นเรื่องของการชิงจังหวะแล้วก็มาเฉยๆแล้วก็ ยังไม่ได้มีผลตัวของ SET ที่ลงเนี่ยไม่ได้มีผลต่อกระทบต่อแนวโน้มนะครับนะคือแนวโน้มหลักของ SET เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนะไม่ได้กระทบนะเพราะเป็นธรรมชาติหุ้นนะคือขึ้นไปชนแล้วไม่ผ่านมันก็มีการย่อลงมาบ้างเท่านั้นเองนะครับนะนั้นบ่ายนี้อย่าลืมนะเราเชื่อว่าน่าจะดูเงียบๆไปนะครับเป็นแค่ประคองตัวนะครับนะนั้นในเชิงกลยุทธ์เราก็เป็นแบบเดิมครับคือขึ้นขายลงซื้อนะครับนะผมยังมองว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะของคนซื้ออยู่แต่คุณต้องคิดดีๆนึงว่า ซื้อเนี่ยมันต้องมีแบบมีนัยยะส่วนต่างหนึ่งถ้ามันย่อนิดหน่อยผมว่าอาจจะไม่รีบก็ได้นะครับนะแล้วคุณต้องคุณว่าคุณซื้อวันนี้คุณต้องแบกไปดูจันทร์อังคารด้วยนะครับนะแต่ถ้าเกิดมันย่อมามากๆนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแล้วจังหวะนี้เราก็ดูจังหวะนี้หนึ่งฮะเรามองรับอยู่1250นะแล้วก็เดลต้าเรามองไว้ที่1274นะครับนะส่วนตัวหุ้นบ่ายนี้ฮะเรามองตัวของทรูนะฮะ ทรูนี่ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังนี้ไม่มานะฮะราคาหุ้นนี่เป็น sideway นะครับนะก็ขึ้นไป21 บาทแป๊บนึงแล้วก็ย่อมาใหม่นะครับนะแต่ก็ยังถือว่ายัง ไงยังเก็บอาการนะคือไม่ได้ถึงแรงลงแรงอะไรนะครับนะตอนนี้จังหวะนี้เราจะมองอ่อนตัวรับได้อยู่เราเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่รับอยู่มัน 10.5 ครับต้านมองอยู่11ผ่าน11มอง 11.7 นะครับนะก็ยังอยู่ในกรอบเดิมๆที่เรามองนะครับเจ้าตัวทูนะฮะแต่ผมเชื่อว่าน่าดูจากแนวโน้มเนี่ยน่าจะมีโอกาสการเด้งตัวได้มากกว่าที่จะเหวี่ยงลงไปเพราะว่าถ้ามันลงมันจริงแล้วมันน่าจะลงแล้วลงไปเลยนะครับนี่บอกว่ามันลงแล้วมันมีเด้งสู้ตลอดเหมือนกันสตูทรูนะครับแล้วจึงมองว่าจังหวะอ่อนตัวเป็นจังหวะการตั้งรับไปนะครับนะอีกตัวก็ตัวยูนิโคฮะ วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้หุ้นกลุ่มพวก ER ญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้ปรับตัวดีนะฮะนำโดยโซนี่นะครับนะแล้วก็มีโตโยต้ามานะครับนะอันนี้ยูนิโคก็มาเหมือนกันนะฮะยูนิโคติดตรงที่ว่า volume ดูน้อยไปหน่อยนะครับนะแต่ก็ตามถ้าดูจากทรงหุ้นก็ถือว่าโอเคตรงที่ว่า เขาก็ลงมาระดับหนึ่งแล้วก็ยืนปักหลักมานะครับนะไม่ใช่ลงแล้วไหลนะถ้าลงแล้วไหลไม่ดูไม่ดีนี่ไม่ใช่นะครับนะคือลงมาแล้วก็ยืนเขาอยู่นั่นแหละนะครับนะแล้ววันนี้พอเริ่มยืนได้ปุ๊บเนี่ยเกิดเห็นอย่างคือ ตัวของ ไพตัวของราคาเนี่ยมันสามารถกลับไปยืนเหนือเส้น moving 5 วัน 10 วันได้อะไรต่างๆนะครับนะเรามองจังหวะนี้เราก็ถือว่าน่าจะมีลุ้นเรื่องการลุ้น rebound นะครับนะและที่มันคือตัวของ RSI เองก็มีการฟื้นตัวนะครับนะนั้นเรามองว่าน่าจะเป็นสร้างการลุ้นได้ต่อฮะเรามองจุดรับ 10 บาทตั้งมองไว้ 10.7 แล้วก็ 11.1 สำหรับยูนิโคอันนี้มองซื้อ trading เลยนะครับนะแล้วก็วันนี้เองข่าวสารก็ถือว่า ไม่ในแง่ตัวหุ้นไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนะอาจจะเอาข่าวนี้มาเสนอให้ฟังนะ ทางอเมริกานี่ประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะเขามีการเรียกว่านะฮะลงนามฝ่ายฉบับบริหารฉบับใหม่ครับนะเปิดทางให้กองทุนนะฮะ เพื่อการเกษียณฮะของชาวอเมริกันฮะซึ่งบอกไซส์นี่ค่อนข้างจะใหญ่นะกองทุนเนี่ยไซส์มีขนาดถึง 12 ล้านล้านเหรียญ US นะใหญ่มากนะครับนะ สามารถที่จะ เข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นได้ เช่นพวกหุ้นนอกตลาดนะหรือว่าพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับนะนี่คือฝั่งของอเมริกานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงกฎของเขานะครับนะเขาเลยบอกว่าถ้าอย่างนี้มันก็เปิดทางให้พวกบรรดากองทุนใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปบริหารงานกองทุนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าเงินมันใหญ่อาจจะกระจายอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ทางด้านข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของญี่ปุ่นครับ BOJ ครับก็มีการเปิดเผยว่าเขาอาจจะมีหยุดท่าทีเรื่องของการมองแบบ รอดูสถานการณ์นะครับนะ เขากำลังรอดูผลกระทบการขึ้นภาษีของอเมริกาโดยเฉพาะตัวอเมริกาก่อนนะครับนะถ้าทุกอย่างมันผ่านไปได้ดีปุ๊บเนี่ยเขาบอกมันน่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นในเชิงที่ดูเป็นบวกด้วยนะครับนะและหมายความว่าเขาเองก็จะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงมีกี่เดือนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้เป็นการพูดนะแต่ที่ผ่านมาญี่ปุ่นเขาก็ ไม่มี action อะไรอยู่แล้วนะครับเรื่องเคลียร์ดอกเบี้ยเขานะซึ่งจริงๆส่วนใหญ่เขาคาดว่าน่าจะขึ้นแต่เขาไม่ได้ขึ้นนะครับนะจุดนี้เงินเยนญี่ปุ่นก็เลยอ่อนอยู่เหมือนกันนะครับนะอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่าที่มีการพูดอย่างนี้จะมีการส่งสัญญาณเหมือนกับว่า ได้ไหมแทรกแซงด้วยวาจาหรือเปล่าเรื่องของค่าเงินเยนนะครับนะ อีกข่าวหนึ่งคือตัวของสุพรีมนะครับนะวันนี้เขาก็เผยเรื่องของรายได้ครับครึ่งปีแต่ว่า2นะฮะปีนี้อยู่ที่ 252.77 ล้านบาทนะฮะเพิ่มขึ้นมา 61% นะครับส่วนกำไรอยู่ที่ 30.5 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นมา 5.61% นะครับนะแล้วก็เขามี backlog ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านบาทนะครับนะรับรู้รายได้ในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะครับนะแล้วก็ส่งเสริมให้มีการเติบโตต่อเนื่องครับเขาตั้งเป้ารายได้ปี 68นะฮะเติบโตประมาณ 10-15% นะครับนะแล้วก็รักษาอัตรากำไรขั้นต้นไว้ที่ 20-25% นั่นคือตัวสุพรีมนะครับนะแล้วก็อีกตัวคือตัวของทีคาก่อสร้างครับนะหรือว่า TEKN เองนะครับก็ Q2 นี่ก็รายได้จากการก่อสร้างเกือบ348ล้านบาทกำไรสุทธิ 20 กว่าล้านนะครับนะ backlog ในมืออยู่ที่ 2,676 ล้านบาทนะครับนี่คือตัวนี้แล้วก็ในช่วงนี้เองเขาก็อยู่ระหว่างการประมูลงานใหม่อีก20 กว่าอีกกว่า 20 โครงการนะครับนะแล้วก็ตั้งเป้ารักษา backlog ให้อยู่ในมือในกรอบที่ 2,500 ถึง 3,000 ล้านบาทนั่นคือตัวของทีคานะครับนะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ เอาให้จบทีเดียวไปเลยดีกว่านะ ในแง่ของตัวหุ้นนะวันนี้เองก็ การบินไทยฮะก็แหมต้องบอกว่าร้อนแรงนะยังแข็งมากนะครับนะเพราะว่าดูแบบมาพักวันนี้กลับมาใหม่ฮะบินปีกแข็งมาเลยนะครับนะก็ 14.7 นะ14.3 ฮะบวกไป 90 ตังค์นะและเป็นตัวท็อปเลยนะสำหรับการบินไทยเรื่องของการซื้อการขายนะครับนะบวก 14.3 บวก 90 ตังค์นี่นะก็เกือบบาทเลยนะฮะก็ถือว่าแข็งมากนะครับนะแล้วก็กรุงไทยแบงก์ก็24 บาทนี้บวกมา 50 ตังค์นะแล้วก็ตัวของ K-Bank ครับ 167.5 วันนี้บวก 1 บาท แล้วก็ตัวของ BBL ครับ 154.5 บวก 2 บาทนะครับแล้วก็ตัวของCPO ครับ 46.25 ลบไปบาท 25 นะครับนะในส่วนวันนี้กลุ่ม CP ซึ่งจะย่อกันได้ทั้ง CPO ทั้ง True ก็ย่อออกมานะครับนะ วันนี้ตัวคือ KTC ครับ 29.5 นี่บวกมา50 ตังค์ครับอันนี้รับข่าวในเรื่องของ MSCI นะครับนะ แล้วก็ตัวที่ผมก็ใช้ก็คือตัวของการบินไทยนะครับ 2.01 นะฮะ ส่วนกรุงไทยแบงก์ก็ 0.55 นะครับนะแล้วก็ BBL ครับ 0.3 นะแล้วก็ตัวของ SCB 0.27 นะ KBank ครับ 0.19 นะครับนะ B ฮะ 0.17 ดูให้ดีนะ ถ้าไม่พูดถึงการบินไทยนี่ตัวอื่นมาแบงก์หมดเลยนะฮะกรุงไทย BBL SCB KBank B นี่ตัวใหญ่หมดเลยนะแบงก์ใหญ่ตัวลีดอยู่นะครับนะ มีวายุหนึ่งแทรกมาด้วยเหรอนะครับนะเอาละมาดูกันต่อถ้าบอกตัวล่างตัวบนเนี่ย ตัวล่างที่เป็นตัวถ่วงคือตัวของเดลต้าวันนี้เดลต้าลงไป2.50 บาทก็ลบ 2.47 จุดนะฮะซึ่งตัวเดียวก็ 2.47 จุดเนี่ยมันกินเกือบทั้งหมดเลยนะแล้วอีกตัวที่ลงมาก็คือสผแต่จริงๆสผไม่นับนะฮะเพราะว่าสผเขาลงมาจาก XD ในวันนี้ก็ XD นะซึ่งจะจ่ายเท่าไหร่เนี่ยจ่าย4บาท10 ตังค์นะครับนะแต่เขาลงมาที่เท่าไหร่เนี่ย3.50 บาท ก็ถ้าบอกอีกถือว่าคนเอา X มาก็โอเคอยู่นะคือมันไม่ถือว่าเจ็บตัวเพราะว่า คุณได้มากกว่าได้ X มากกว่านะครับนะอันนี้ก็ว่ากันไปในตัวของสผนะซึ่ง2ตัวนี้ก็ปาเข้าไปเนี่ย3เกือบ4จุดแล้วแล้วอีกตัวคือ CPO ลงมาเนี่ยก็ร่วม4จุดเข้าไปแล้วนั้นตลาดวันนี้ลบไปอยู่เท่าไหร่เนี่ยลบไปอยู่ น่าจะ5จุดนะฮะนะ5จุดกว่าๆก็ถ่วงด้วย3 ตัวหลักของเรานั้นนะครับนะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับนะเพราะบางตัวเป็น XD นะครับนะแล้วก็ตัวเดลต้าเองก็ขึ้นมาเยอะมันก็เทคบ้างแหละเท่านั้นเองนะครับนะเอาครับมาดูในส่วนของ Tfex บ้างนะครับ Tfex เช้านี้ก็ถือว่าย่อตัวลงนะครับตัว SET 50 เนี่ยดูได้ย่อลงมานะครับ ย่อลงแล้วก็แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบนะเช้านี้ก็เรียกว่าดี แกว่งตัวลงความร้อนแรงครับลงมาสู่โซน 805 ถึง 810 นะฮะอันนี้โซนระดับข้างล่างเขานะฮะเดี๋ยวต้องรอดูเป็นยังไงนะครับตัวของ SET 50 นะครับนะขณะที่ตัวของ SET 50 U25 นะครับนะตัว Futures ก็ ย่อลงเช่นกันนะครับมันก็คงทางเดียวกันแหละนะครับเพราะตัวหลักมัน SET 50มันตัวใหญ่มันตัว50มันก็ ย่อตามลงมานะครับนะเรื่องปกติฮะแล้วก็จะมีเรื่องประเด็นต้องติดตามอยู่คือเรื่องการจ่ายผลในสัปดาห์หน้านะครับนะเพราะว่าก็จะมีเอฟเฟกต์กับตัวกลุ่มพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนะครับเดี๋ยวก็ตามครับถ้ามองในแง่ของ Tfex เนี่ยก็เขามองว่าตัวของ S50U25 เนี่ย เขาแนะนำว่าช่วงนี้สบายนะก็ wait and see หรือชะลอลงทุนไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าจริงเขาแนะนำปิด long ล็อกกำไรไปแล้วนะครับนะงั้นพอปิด long ล็อกกำไรไปแล้วนะก็ช่วงนี้ก็ wait and see ดูนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีวันหยุดยาวนะครับเดี๋ยวเราดูว่ามันเป็นยังไงนะครับนะแล้วคุณอย่าลืมอยากใครเข้ามาช่วงนี้คุณต้องมีไอ้ super margin อะไรนะครับนะก็ว่ามันไปนะครับนะ ส่วนของตัวหุ้นนะฮะเขาก็แนะนำตัวของ KTC กับ JMT แนะนำเปิด long นะ JKTC กับ M กับ KTC กับ JMT นะครับแนะนำเปิด long ตัว Stock Future นะครับนะส่วนตัวค่าเงินฮะ USD ฮะ ก็ยังมองถือ short อยู่นะครับนะแล้วก็เป้าให้มองไว้ 32.1 กับ 31.9 นะครับนะเปิด short อยู่นะแต่ถ้าเกิดมันดีดกับดีดฟื้นตัวขึ้นไปก็ stop loss ที่ 32.55 นะครับนะอันนี้ก็มารอดูกันนะตัวเปิดนี้เปิด short นะฮะตัวของ USD นะครับก็มองอยู่ 32 32.1 กับ 31.9 นะครับนะแต่ถ้าเกิดพลิกเด้งขึ้นไปก็มอง 32.55 นี่เป็น stop loss นะครับนะก็สำหรับตัวของ future นะครับนะเอาละครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามดีกว่าท่านใดมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอไล่ดูคำถามแป๊บนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามานะฮะเดี๋ยวถามแป๊บนึงเจอคำถามแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ผมขอจดคำถามแป๊บหนึ่งเตรียมตัวตอบคำถามก่อนนะฮะ คำถามแรกวันนี้คือตัวของ BDMS นะฮะมี BDMS สะสมได้ไหมนะฮะแล้วก็อะไรการบินไทยนะฮะ ส่วนใหญ่ซึ่งคำถามการบินไทยช่วงนี้คนนิยมถามกันเยอะนะ การบินไทยนะครับ มีสิริมีสวัสดิ์นะฮะ AOT ฮะ แล้วก็ BBL นะฮะ CKO นี่มีฉีกแนวมากลุ่มรับเหมาด้วยนะครับนะครับมาดูกันต่อฮะคำถามฮะเดี๋ยวตอบได้ให้เลยฮะคำถามแรกคือ BDMS นะฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า BDMS เองเนี่ยจริงผมก็ยังแอบผิดหวังกับเขานะเพราะเรามองว่าจริงแล้วหุ้นมันน่าจะวิ่งแล้วก็ไปได้เลยนะเพราะว่าที่ผ่านมามันแทบจะไม่ค่อยไปไหนนะเป็นไซด์เวย์นะครับนะแล้วส่งก่อนหน้านี้ก็ดูดีอยู่พักหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ไปนะครับนะแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าอย่างน้อยก็ยังเก็บอาการคือไม่ใช่ว่าทิ้งลงมานะครับนะเขาไปสร้างออกข้างๆนะครับ BDMS นะครับนะตอนนี้เรามองรับอยู่ 21.6 เหมือนเดิมนะ แต่ก็ 22.6 นะ คำถามว่ารับได้ไหมเนี่ยมันก็ถ้ารับก็รออ่อนๆลงมาน่าสนใจอยู่นะแล้วเล่นกรอบแคบไปเลยนะก็เด้งขึ้นไปแล้วก็อาจไปมองขายข้างบนกรอบแคบเนี่ย 22.6 ถึงมาเท่าไหร่เนี่ย ทีก็ราวๆนี้อีกทีก็มา23กว่าๆนะครับนะ มา23.3ก็มันก็ลงมารับเด้งขึ้นขายรอบไปซะตัวของ BDMS นะครับนะเพราะงั้นแต่เดี๋ยวต้องรอดูงบว่าเป็นไงถ้างบออกมาดีผมว่าน่าจะมีโอกาสเฮนะ ไม่แน่นะวิ่งจะวิ่งแบบ BS หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันแต่ผมว่าไม่ง่ายนะเพราะ BS จริงๆผมว่าต่างชาติหรือว่ากองทุนเขาน่าจะเล่นนะเพราะหุ้นตัวใหญ่นะครับนะส่วนการบินไทยฮะ โอ้ชั่วโมงนี้นี่แข็งมากคือจริงๆต้องบอกว่าในแง่เทคนิคเนี่ย หุ้นมัน overbought นะครับหุ้นมัน overbought นะครับนะมันก็ไม่แปลกใจเพราะว่ามันกระชากขึ้นมาวันนี้มาอยู่14กว่าๆแล้วนะครับนะแล้วเกดเห็นอย่างไหมครับว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ย high เขาเนี่ยเขาพยายามสร้างต่อเนื่องนะนี่ก็ทำวันนี้ก็ทำ high นะไป 14.8 นะครับนะนั่นหมายความว่าหุ้นมันเหมือนก็มีแรงรับมีแรงส่งอยู่นะครับนะคือลงมาเขารับขึ้นไปเขามีแรงไล่ส่งขึ้นไปเหมือนกันมันถึงทำ high ได้นะครับนะแต่ต้องบอกว่ามัน overbought แล้วนะครับนะในแง่นี้ถ้ามองมุมมองผมนะถ้าคุณไม่มีผมไม่แนะนำนะครับนะคุณเข้าไปเวลานี้คุณเสียเปรียบทุกราคานะครับนะคนที่มีมาก่อนแล้วก็ในแง่ของอะไรฮะคนที่ซื้อเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาได้ส่วนต่างก็มี gap ที่จะขายได้ทุกราคาอยู่แล้วนะครับนะนั้นคนที่ไม่มีผมว่าอยู่ดูไปก็พอนะครับนะแต่คนที่เขามีนะแล้วคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับนะจังหวะนี้ผมยังพูดเหมือนเดิมฮะ let profit run หรือว่าปล่อยกำไรวิ่งแต่เอียงคือขายนะครับนะคือหุ้นทรงหุ้นมันขาขึ้นเนี่ยเราไม่ฝืนนะครับแต่มันขึ้นไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมีเวลาพักตัวเพราะมัน overbought นะฮะนี่คือเหตุผลที่ผมมองแบบนี้นะมัน overbought แล้วจังหวะนี้เองก็ปล่อยวิ่งรอเอียงคือขายคือเอียงผมก็มีคน take เรา take ตังค์เข้าไปเลยนะครับนะแต่รอบนี้ถือว่ามาแข็งมากนะการบินไทยนะครับนะเดี๋ยวผมดูแป๊บนะตรงนี้มองจุดรับอยู่ที่10ก่อนนะรับอยู่13ครับต้านมองไว้14.4 กับ 15.2 การบินไทยนะครับนะ แล้วก็อะไรเอ่ยซีรีฮะ ประชามีคนถามมาอยู่ติด152นะสิรินะฮะได้มอง160นะครับนะก็ยังเป็นลักษณะลุ้นได้อยู่ถ้าตัวสิรินะอาจจะลุ้นงบนะแล้วก็ดอกเบี้ยบ้านเราได้ต้องดูกระแสว่าสุดท้ายก็คาดว่าลดดอกเบี้ยไหมนะถ้าลดดอกเบี้ยในกลุ่มอสังหาเฮนะแต่ถ้าไม่ลดก็เฉยๆนะครับนะในจังหวะนี้มันเหมือนว่า แต่เขาว่าคาดว่ารอบนี้ไม่น่าจะแตะอะไรนะครับนะน่าจะรอดูคนใหม่มามากกว่านั้นหุ้นช่วงนี้ก็อาจจะดูเหมือนก็ขึ้นมาแล้วอาจจะประคองแต่โดยธรรมชาติอาจจะมีคนที่คิดต่างก็อาจจะเล่นขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับเหมือนก็เล่นขึ้นไปรอนะครับนะนั้นจังหวะนี้ถ้าถามว่าซื้ออยู่ไหมเนี่ยผมมอง152ไว้ก่อนเลยสำหรับตัวของสิรินะ ผ่านได้ค่อยตามนะครับนะสวัสดีฮะ แหมนี่ก็ร้อนแรงไง แต่ผมมองเชิงบวกนะเพราะว่าตอนดีขึ้นมาในช่วงสัปดาห์นี้เก็บว่าเขาขึ้นเร็วนะแล้วก็เร็วเร็วแล้วก็แรงด้วยนะครับแต่พอตอนเขาย่อตัวรอบนี้เขากลับว่าเขาย่อแบบซึมๆนะครับนะคือไม่ได้ทิ้งแรงลงมาเหมือนตอนขึ้นนะครับนะถ้าขึ้นแรงตอนลงซึมเนี่ยผมว่าคนเทรดยังไม่ออกนะครับคือคนที่เข้าไปผูกพันกับเขายังไม่ได้ออกอะไรแล้วก็ sentiment แบบนี้มันยังมีคาดหวังของการลุ้น rebound ได้อยู่สักตัวสวัสดิ์นะครับนะช่วงนี้เรามองจุดรับอยู่ที่22 บาทนี่แหละแนวรับนะต้าเรามองว่า 23.1 กับ 24 บาทตัวสวัสดิ์นะครับนะก็ยังถือลุ้นได้อยู่ตัวสวัสดิ์แล้วก็ AOT ฮะ AOT นี่รอบนี้มายืน40 บาทมาถือว่ายืนได้แข็งนะ AOT นะ ก็ผมเชื่อว่าเขาน่าจะยืนได้แหละดูตามทรงนะ40 บาทเนี่ยแต่ถ้าไม่อยู่จริงก็ไม่ได้มองลึกไปไหนนะ39 38เงี้ยนะรับข้างล่างนะครับนะแต่พอยืนได้แล้วลุยบาร์เนี่ยมองได้ข้างบนมองไกลกว่ามองมาถึง42 43แต่ตัว AOT นะครับ ก็ ลงซื้อนะฮะ ขึ้นเนี่ยไปเล่นขายข้างบนเนี่ย42 43ตัว AOT นะครับนะแล้วก็ BBL ฮะ ช่วงนี้กลุ่มแบงก์เองซึ่งจะมีนะมี BBL ที่ชัดๆนะที่มีการพูดถึงก็มี BBL มีกรุงไทยแบงก์เรื่องของประโยชน์จากตัวของการบินไทยนะครับนะท่านจังหวะนี้เก็บว่าเดือนนี้ BBL ก็เลยเริ่มขยับขึ้นมาตามกระแสนี่เข้ามาพร้อมกับตัวของการบินไทยเลยนะค่อยๆขึ้นมานะ อันนี้ก็ถือว่ายังมีลุ้นไปอยู่นะสำหรับ BL ช่วงนี้มองรับ1รับมองไว้150ต้าน154แล้วก็สุดท้ายที่จะผ่านขึ้นมานะผ่านมาแล้ว154ครับตอนนี้คือว่าบาทนี้ลุ้นที่154นะดูว่าจะฝากขึ้นไปหรือเปล่าถ้าฝากได้ก็ถือไปก่อนนะครับนะเพราะว่า BBL จะมีช็อตหนึ่งคือเรื่องของปันผลนะเดี๋ยวเราประกาศว่าจ่ายเท่าไหร่นะครับนะผ่านได้154มอง159แล้วตัว BBL นะครับนะ แล้วก็ถัดมาคืออะไรเอ่ย CK ฮะ กลุ่มพวกรับเหมานี่จริงๆผมเฉยๆนะเพราะว่า มันไงกระแสงานมันหรือว่าการทุนภาครัฐถือว่ามันยังไม่ได้มีที่ชัดเจนมากมายนะครับนะคือพวกงานคือพวกนี้มันต้องหนึ่งงานภาครัฐสองงานเอกชนนะครับซึ่งหมายความว่าผู้ที่จอเนี่ยเราช่วงเศรษฐกิจฟื้นๆเนี่ยมันมีคนทำพวกนี้เยอะนะครับนะพอช่วงนี้เศรษฐกิจมันดูชะลอปุ๊บเนี่ยงานแผนมันจะดูเงียบๆนิ่งๆนะฮะนะครับนะเขาก็เลยไม่ค่อยไปไหนเหมือนกันแล้วตัวของ CK นะครับช่วงนี้ต้ามองอยู่ 14.1 นะ CK ฮะ คือถ้าผ่านได้มอง 15 นะ หมายความว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าผ่านได้ก็เล่นสั้นเฉยๆเล่นสั้นๆแล้วก็ไปว่ากันที่แถว15แต่ดูโซนแล้วผมว่าอาจจะไม่ค่อยผ่านนะน่าจะเป็น sideway เฉยๆสัก CK ถ้าไม่ผ่าน 14.1 เนี่ยต้องระวังนะอาจจะมีการย่อมาใหม่นะ รับอยู่13 บาทนะฮะ ถ้า 14.1 ไม่ผ่านก็ถ้าคุณมี 14.1 ไม่ผ่านอาจจะล็อกกำไรก่อนลงมาค่อยซื้อใหม่สำหรับตัว CK นะครับนะ แล้วก็อะไร Jmart นะฮะ ช่วงนี้กลุ่มนี้ก็ขยับตัวดีขึ้นนะ Jmart JMT นะครับแต่สังเกตว่ามาแถวนี้ดูตื้อๆใช่เนี่ย965 960 975ระแวกนี้แหละถ้าตีผมดูว่าถ้าตีเฉลี่ยก็ประมาณสัก970ที่แนวต้านก็นะ Jmart นะก็ ไม่คิดอะไรมากนะผมล็อกกำไรนะขึ้นมาเนี่ยผมล็อกก่อน ผ่านได้ค่อยว่ากันนะครับ มองแถวประมาณ97 970นะครับรับอยู่ที่9 บาทครับ Jmart นะฮะแล้วก็ส่วน JMT ฮะ ส่งขายกันเดี๋ยว JMT จะเหวี่ยงแรงกว่านะทิ้งลงมาเร็วกว่า JMT ตอนนี้เองมองรับอยู่ 11.7 นะฮะ ต้านอยู่ทแวกนี้เลย 12.7 โอ้ขอบบาทหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลงซื้อขึ้นขายนะน่าสนใจกว่านะครับนะ ลงมาตั้งรับได้ขึ้นขายรอบไปนะครับต้านอยู่ 12.7 รับอยู่ 11 บาท 11.7 นะสำหรับตัว JMT แล้วก็แคลคอมนะ แคลคอมนี่เรายังมองถืออยู่นะ ยังมีลุ้นแถว7 บาทอยู่แคลคอมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรอดูงบด้วยแคลคอมนะส่วนเอราวัณฮะ เอราวัณรอบนี้ก็ติดตรงนี้เลย246 250นะครับ ผมเชื่อว่าหุ้นก็เป็น sideway นะ แล้วก็กลุ่มโรงแรมนี่เล่นเหมือนก็เล่นเป็นพักๆนะครับนะ ก็เดี๋ยวดูฮะ แต่ผมมองว่าถ้าไอ้ขึ้นแรงๆคิดว่าอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะครับนะในจังหวะนี้เร่งขึ้นไปก็มองแถวเนี้ย246ถึง5บาทถึง 2.5 เนี่ยเล่นรอบกับเขาก็ตัวของเอราวัณนะครับ แล้วก็อะไรฮะ CPO ฮะCPO นี่จริงๆเราก็เชียร์อยู่นะ แต่เหมือนกับวิ่งวิ่งแล้วมันเหมือนสะดุดนะแล้วก็ช้าที่สุดสะดุดจริงๆนะคือไม่ไปนะฮะจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะไปถึง50 บาทนะแต่ผมไม่ไปนะครับนะไม่ไปไม่เป็นไรฮะตอนนี้ช่วงนี้เรามองรับอยู่45นะ ถ้าออกลงมาตั้งรับน่าสนใจนะครับต้านอยู่48กับ50 บาทสตู CPO นะครับนะก็ลงมาซื้อมองกันนะครับนะแล้วก็เร่งขึ้นไปก็มองหาจังหวะเอาแถว48หรือ50 บาทสตู CPO นะครับ โอเคฮะคำถามหมดแล้วฮะถ้าหมดแล้วก็ช่วงนี้สัปดาห์นี้มี long weekend นะครับนะท่านใดเดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยและก็สนุกกับช่วง long weekend นะวันนี้ขอลาไปก่อนผมสวัสดีครับ